สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ มาเปิดกาชากันต่อนะครับหลังจากเปิด ไอ ดี ชุดแรกไปแล้ว เกลือแบบเกลือโคตรเลยนะครับ ก็พักแป๊บนึงมาเปิดกันต่อนะครับในส่วนของ Ranger นะครับ ก็อย่างที่ทำคลิปไปดูไปแล้วนะครับว่าตัวปกติไม่น่าจะเก่งเลย ไปลุ้นความสามารถเก้าดาวผมว่ามันก็ยังใช้งานยากอยู่ดีนะครับ ในส่วนของอตัวลิงคลัตนะครับกับตัวมูลอาจจะมีแค่ตัวมูลนี่แหละที่อาจจะแบบพอจะถูไถแต่ก็ไม่ได้ให้คาดหวังนะ คือเรียกได้ว่าไม่ต้องเปิดก็ได้ครับในตัวของมูลกับลิงคลัตถ้าอยากวิ่งก็ไปเปิดนะครับ เพราะว่ามันเป็นตัว buff คะแนนวิ่งนะครับ ส่วนช้างอารี่เนี่ยจะเป็นตัว buff คะแนนวิ่งจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดธันวานะฉะนั้นเนี่ยใครที่เปิดได้ช้างอารี่เนี่ยไปวิ่งก่อนเลยนะครับส่วนเจมเนี่ยผมมองว่าบนท็อปตำนานน่าจะมีการเปลี่ยนทีมแน่ๆในตัวของตัวการบินครับ เพราะว่ามันมี combo แร่หนืดนะ แล้วก็ มี skill ใบครับ ก็น่าจะช่วยนะทำให้การ buff เพิ่มแรงโจมตีเนี่ยมันติดน้อยลงป้อมก็อาจจะไม่ได้แตกไวกว่าเดิม แต่ผมว่ามันก็ยังน่าจะกันยากอยู่ดีนะแต่ว่าลีกทั่วไปผมมองว่าเฮ้ยก็มันไม่ไม่ค่อยน่าจำเป็นขนาดนั้นนะครับในส่วนของเกียร์เนี่ย ก็ทำคลิปให้ดูไปแล้วครับว่าปีใหม่เกียร์ปีใหม่ทำออกมาชิ้นเดียว แล้วก็เอาเกียร์เก่ามาผสมขายกันนะฉะนั้นเนี่ยคริสต์มาสก็เลยยังน่าจัดอยู่นะครับใครอยากจัด Ranger นะครับอยากจัดเกียร์นะครับอ่าเพราะว่าบางคนยังไม่มีอ่าบอสมืดนะครับก็ไปตามจัดกันได้ครับ แนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger มีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby เนี่ย Android จัดได้เลยครับถ้าเกี่ยวปุ๊บก็ต้องหา iPhone iPad แล้วเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับเพราะว่าเกมนี้ Ruby แยกระบบนะครับอาจารย์นี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมอื่นในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วแนะนำมาใน ซี เค นะแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Top Center ราคาถูกปลอดภัยเติมมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะครับ อ่ะ ไอ ดี เจ็ด มี บอทมืดเรียบร้อยนะครับก็ไม่ต้องเปิดครับคือได้บอทมืดปุ๊บเนี่ยตัวของซีรีส์ไอดอลก็อาจจะไม่ได้จำเป็นขนาดนั้นนะมีก็ได้ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ใช่ว่าไม่เก่งนะไม่ได้แย่นะครับอ่าซีรีส์ไอดอลนะครับคืออย่างที่บอกว่ามันมี อ่า damage ทะลุล้างอมตะนาน buff ดีนะครับแล้วก็ความสามารถเนี่ยเอาไปเล่น combo ทางไหนก็ได้นะครับแร่หนืดแต่ช่วงนี้แร่หนืดกำลังดีเลยนะ อ่านะครับแต่ว่าแร่หนืดมันอาจจะต้องใช้เยอะนิดนึงคืออย่างที่ผมเน้นย้ำไปในหลายๆคลิปนะครับใน stream นะครับก็จะบอกว่าพวกประเภทหยุดห้ากับเพิ่มแร่พันเนี่ยมันจะใช้ดีกว่าเพราะว่ามันแบบเปิดแป๊บเดียวมันก็ติดเลยนะครับโหอันนี้นี่คือออกทุก ไอ ดี จริงๆนะคาถาเนี่ยนะครับ คือมันปล่อยตัวออกมามันก็ติดแล้วนะครับ แต่ว่าพวกตัวอื่นและอื่นเนี่ยจำเป็นจะต้องร่าง max เป็นขั้นต่ำแล้วต้องปล่อยตัวเยอะๆแล้วต้องไม่ตายด้วยนะครับ ฉะนั้นเนี่ยพวก combo ทางด้านอื่นเนี่ย อ่าถ้าสมมติเรามีตัวดีๆเยอะมันก็โอเคหูคาถามาคาถาเพียบเลยเราแต่ค่าต่ำเตี้ยเลือดดินมาก โอ้โหเจาะทั้งทีเอาค่าแบบจำๆหน่อยได้ไหม อ่ะมาขอสักชิ้นจะยังเกลือต่อเนื่องไหม คาถาอีกแล้วอ่ะอ๋อแต่เป็นคาถาเวทนะครับ มาไปกันต่อ ไอ ดี แปดนะครับนี่สังเกตเลยนะครับว่า ไอ ดี ผมเกือบทุก ไอ ดี เนี่ยเปิดได้บอสหมดเลยนะครับก็เลยสบายๆนะส่วนคุณกินมีคนถามอยู่นะครับว่าทำเก้าดาวแม็กดีไหมตามชอบผมใช้ว่าตามชอบ ของผมผมมองว่าผมชอบนะค่อนข้างจะใช้ดีนะครับส่วนถ้าไปเปรียบเทียบกับตัวนั้นตัวนี้เนี่ยคือมันก็มีความแตกต่างอ่านะเห็นคอมเมนต์เข้ามาเยอะครับเทียบตัวนั้นเทียบตัวนี้ครับมันก็มีความต่างทางด้าน combo นะทางด้าน skill นะครับ อ่าคือแบบตัวโคลโบส่วนใหญ่ผมจะแบบชอบอ่ะคือถ้าตัวมันใช้ดีก็ปั้นสะสมก็ได้หรือจะไม่เน้นปั้นแสงมืดก็ไม่ผิดนะ อ่าปั้นแสงมืดไม่ผิดนะครับเพราะว่าแสงมืดเนี่ย ตัวดีๆแบบใช้งานยาวๆเป็นปีสองปีน่ะก็มีหลากหลายตัวนะครับส่วนการ nerf ไม่ต้องพูดถึงหรอกถ้าตัวดีเนี่ย nerf ไปมันก็ยังแทบจะเก่งเหมือนเดิมนะครับอ่ะกระดิ่งได้มาอีกแล้ว อืมกระดิ่งกุ้งกิ้งนี่เยอะเหลือเกินนะครับ อ่ะสุดท้ายเปิดแค่นี้พอ <laughs> นะครับ เดี๋ยวค่อย ไปเปิด อ่ะกุญแจไม่มีอะไรละ มาเปิดกันต่อ ไอ ดี เก้า นะครับมาบอสมืดมีปุ๊บนี่เก้าดาวแม็กหมดเลยนะครับอันนี้คุณกินไม่มีกบแล้ว ก็เลยใช้ตามนี้นะครับ ไอ ดี นี้เป็น ไอ ดี ที่ ตั๋วกาชาติเหลือเยอะแบบเยอะมากจริงๆนี่นะครับอ่ะคนที่ทำอ่า Ranger สลับร่างนะตั้งแต่คุณกินนะครับคางูระนะครับมาจนถึงบอสมืดนะครับตอนนี้ผมทำไม่ได้แล้ว นะครับเห็นคนอื่นทำแล้วก็บอกว่าไม่ได้ครับคือพวกอย่างเงี้ยมันอาจจะเป็นบั๊กที่เกิดขึ้น ได้ในเกมครับซึ่งอย่างนั้นผมก็ไม่โดนแบนครับไม่โดนโดนดึงคืนด้วยฉะนั้นเนี่ยใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ก็ ใช้ไปก่อนนะใช้ไปเลยก็ได้นะครับคืออย่างที่บอกว่าโอกาสที่จะดึงคืนน้อยเพราะว่ามันเกิดขึ้นแบบน่าจะหลักสิบจริงๆแต่จริงๆก็แจ้งเข้ามาเยอะอยู่เหมือนกันนะเออนะครับก็ถือว่าเป็นโชคดีไปแล้วกันนะได้กุนกินหรือว่าได้บอสไปสองตัวฟรีๆครับแถมศักยภาพด้วยเออสบายเลยครับดูครับตั๋วสี่ร้อยสิบสี่นะครับอ่ะเปิดเกียร์นะครับ อ่ะมาดูครับว่าจะออก อะไรดีๆจำแจบบ้างนะครับ อันนี้บอกครับว่าเกียร์คริสต์มาสก็ดีนะอ่าเออเกียร์ปีใหม่ขอไปเกียร์ปีใหม่เนี่ยโดนแน่นอนจะเป็นในส่วนของ แส้นะครับอ่าแส้มังกรนะครับคือเอาของเก่ามาแล้วเดี๋ยวมีเพิ่ม rate ด้วยเพราะว่าเราเริ่มเห็นแล้วว่าพวกแปดดาวเนี่ยมันจะเหมาเอามาเพิ่ม rate โอ้ออก อ่าดีใจครับ อ่าออกแปดดาวจนได้ครับ แล้วก็ไม่ให้เลย <laughs> แล้วก็ไม่ให้เลยอ่ะเอาก็โอเคก็โอเคคุณให้ผมเท่านี้ผมก็เอาครับอ่ะเปิดสี่สิบก็เปิดครับ เฮ้ยได้อยู่นะครับอ่ะอยากได้เพิ่มเติมนะแต่ถ้าเกิดเปิดคริสต์มาสเนี่ยมันจะมีโดนแน่นอนสองชิ้นครับก็คือธนูคริสต์มาสกับปืนศักดิ์สิทธิ์ อ่านะครับอ่าได้กางเกงลิงมาอีกแล้วครับ อ่าฉะนั้นเนี่ยเลือกเอาเลือกเอาครับแต่อย่างที่บอกไปแล้วว่าเดี๋ยวปีใหม่ผมก็เปิดนั่นแหละ แต่เดี๋ยวก็เอารูบี้ จากร้านค้าอีเวนต์มาเปิดนะครับ พี วี พี เก็บสะสมใหม่ นะครับอ่าอย่างคริสต์มาสเนี่ยมันจะจบสามสิบเอ็ดนะครับสามสิบเอ็ดก็คือ เดี๋ยวก่อนนะสามสิบ สามสิบเอ็ดวันอังคารคือมันจบแล้ว พอมันจบแล้ว พี วี พี ไม่ทันแล้วอันนี้ผมก็เลยเปิดครับเศษสี่สิบผมเปิดหมดเลยครับ เพราะเหมือนจะออกดี <laughs> ออกดีเหมือนกันนะ อ่าแต่ว่าคลิปของวันนี้เนี่ย เปิดสองร้อยคือไม่ได้เรื่องเลยครับ เปิดแบบสี่สิบนี่ดูดีกว่านะอ่ะมาสี่สิบครับ จัดไปครับ จะออกอีกไหม อ่ะไม่ออกแล้ว นะครับอ่ะตัวกาชานะครับคือด้วยความที่ว่า ไอ ดี นี้เนี่ยเป้าหมายนะครับ อืมอ๋อจะมีโคตรมืดนะครับโคตรแสงเนี่ย ผม ลุ้นบาวล็อกนะครับส่วนโคตรมืดเนี่ยผมลุ้นตัวบราวยมทูตอ่าฉะนั้นเนี่ย ไอ ดี นี้ก็เลย เรียกได้ว่าตั๋วนะครับ อ่ะเดี๋ยวลองเปิดวินขอเปิดวินสักสี่สิบแล้วกันอ่ะลองย่อนเปิดสักนิดนึง ไหลยาวตลอดเลยครับอ่ะมาลุ้นกันครับคือถ้าเกิดได้บินดุมามันก็เล่นง่ายนะครับเมื่อวานอ่า stream ไปดูย้อนหลังแล้วกันนะครับ stream เนี่ยอ่าเป็นครั้งแรกเอา ไอ ดี หกมาเล่นครับเพราะว่าบินแบบคนถามเยอะมากเลยนะครับ คือเล่นง่ายเลยเล่นให้ดูเลยครับเล่นกันสามตัวพอนะก็ชนะรัวๆไปแบบสามสิบกว่าครั้งอ่ะ มันง่ายดายเหลือเกินครับ แสงมันช่างจ้าเหลือเกินครับคืออย่างที่บอกว่าลีกแบบทั่วๆไปอย่างนี้นะอ่าเพชรนะครับไปจนถึง master นะครับเราสัก master สองเนี่ยก็ยังสบายๆอยู่ต่อให้ไอ้เจมมืดตัวใหม่มาเนี่ยเขาก็ไม่น่าจะปั้นกันเกินหรอกนะเพราะว่าตัวมันก็แบบเหมือนเอามากันบินอย่างเดียวนะครับ อ่าแต่ถ้าบนบน top เนี่ยตัวไหนก็ตามครับใช้ดีไม่ว่าจะเป็นทางไหนเนี่ยเขาก็ปั้นกันหมดแหละนะครับเพราะว่ากบคงจะเหลือๆนะครับผมว่าจริงๆก็ไม่เหลือหรอกแต่เติมเยอะได้นะครับ เอ้ยเอาลี่มาโอเค เอ้ยโอเคพอแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออีกสักสิบแล้วกันนะ เอ้ยมันก็ออกดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ย อ่าเน้นย้ำครับช้างเอาลี่ใครมีอยู่เอาไว้ใช้ buff คะแนนวิ่งก่อนเลยนะครับ อ่านะครับใช้ buff คะแนนวิ่งในช่วงถึงอ่าสามเอ็ดธันวานะครับที่เหลือก็ไอ้นี่แหละ เปลี่ยนนะครับเป็น Ranger ของคริสต์มาสครับซึ่งไม่ดีแต่ก็คงเปิดกันแล้วนะผมว่าบน top เนี่ยน่าจะน่าจะต้องเปิดตามล่าหาเจมอยู่เหมือนกันคิดว่าน่าจะเปลี่ยนทาง มีโอกาสนะเพราะว่า combo ความสามารถ นะครับอ่าแร่หนืดนะครับใช้ได้นะครับ อ่าส่วนความสามารถเก้าดาวเดี๋ยวรอลุ้นว่าจะมีอะไรพิเศษคือถ้าเป็นร่างโคลนขึ้นมาอีกโอ้โห แน่นอนครับ meta เปลี่ยนไปเปลี่ยนตรงความสามารถนะไอเปลี่ยนนะผมว่ามันไปเปลี่ยนตรงความสามารถนี่แหละนะครับส่วนธาตุเนี่ยมันยังก้ำกึ่งเพราะว่าบินที่ดีตัวที่ดีที่สุดตอนนี้มันคือตัวอ่าคนที่คิดว่าบินธาตุแสงส่วนเจมก็ออกมาเป็น ธาตุแสงเหมือนกันอ่านะครับเดี๋ยวขอซื้อ <laughs> ไม่นี่แล้วว่าเพลินเปิดเกินห้ามันเพลินเหลือเกินครับ มีตั๋วด้วยเพราะว่าไม่ได้เปิดไม่ได้แลกเลยครับ คือเปิดได้คุณกินไวนะครับ ก็จบนะครับ อ่ะ ตัวโคนี่บินดุมีอยู่จริงไหม <laughs> ไม่รู้ครับคนเปิดกันได้น้อยมากมีอยู่นะมีอยู่นะคือ rate เกมนี้เนี่ยผมบอกไปแล้วมีคนถามถึง rate นะครับคือผมเน้นช่วงออกดีกว่า บางที rate มันต่ำนะแต่ว่าบางทีช่วงมันออกเยอะมันก็ออกเยอะนะอ่ะโอเคครับ ไอ ดี เก้าคือเกิดอยู่เหมือนกันนะเนี่ย เปิดกันต่อ ไอ ดี สิบนะครับ ไอ ดี สุดท้ายของคลิปนี้ครับ ไอ ดี สิบไม่มีตั๋วแล้วหาจากที่ไหนก็ไม่ได้นะตั๋วหมดเกลี้ยงแล้วนะครับยังไม่ได้บอสมืดนะครับบอสมืดยังไม่ได้นะครับแต่ว่าอ่าแอดดี้บินอ่าได้เรียบร้อยนะครับคุณกินอ่าเก้าดาว max นะครับโยมทูตเก้าดาว max นะครับก็เดี๋ยว อืมถ้าไม่ทันก็ไม่ทันนะของผมคืออย่างที่บอกครับว่า มันเล่นเป็นสายฟรีอ่ะพอมาเล่นเป็นสายฟรีปุ๊บเนี่ยมันก็ต้องตามธรรมชาติครับตามช่องทางธรรมชาติเลยได้ได้ก็เฮครับไม่ได้ก็จบ นะครับไม่ได้ก็ต้องรอนะครับแล้วก็ไปเล่นอ่ารอรอบอื่นกันยาวๆนะครับขณะนี้ผมบอกไปแล้วครับว่าถ้าแบบไม่ได้ซีเรียสเดี๋ยวมันต้องมีของดีนะครับและของดีแน่นอนครับว่าอ่ามันอาจจะแบบใช้งานแบบยาวๆเลยอ่านะครับหรือว่าจะแบบว่าเอ้ยดีกันอยู่พักนึงแล้วก็ nerf มันนะครับส่วนใหญ่ถ้าเป็นตัวเก่งมันจะใช้ยาวนะเกมนี้ตัวเก่งจะใช้งานยาวเป็นปีครับคือ nerf หรือปรับสมดุลเนี่ยอ่าใช้คำว่าปรับสมดุลก่อนดีกว่านะปรับสมดุลนี้จะเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ อ่าปรับสมดุลนี่ผมว่าทุกเกมอ่ะคือไปดู Idle Ranger เนี่ยก็เหมือนต้นฉบับมาจากเกม LINE Rangers เหมือนกันนะคือพอออก Ranger ตัวใหม่โหดๆเนี่ยมันก็จะใช้คำว่าปรับสมดุล อ่าซึ่งสมดุลของเขาผมไม่รู้ว่ามันแบบ อ่าจะกากลงกว่าเดิมไหมอะไรขนาดนี้ผมไม่ค่อยได้เล่นละไม่ได้เข้ามาหลายวันละ Idle Ranger นะครับเหมือนกันครับมันต้องปรับสมดุลแล้วก็มาขายตัวใหม่อ่าแต่เกม Ranger เนี่ยพอปรับสมดุลปุ๊บเนี่ยมันยังเก่งเหนือกว่าชาวบ้านเยอะอยู่เหมือนกันนะโหไอดีสิบไม่เอาเลยเลยครับ อ่านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในเกมนี้ตัวไหนเป็นตัวเก่งยาวๆครับนี่ตัวนี้ตัวอวยครับเก่งอ่าไม่ใช่ผมเปิดไม่ได้อ่าหมายถึงบอสมืดนะครับส่วนตัวนี้ผมมองว่าเนี่ยมี combo ผมก็เล่นระยะยาวๆอยู่เหมือนกันนะอ่าฉะนั้นเนี่ยเอา ตามไปเนี่ยกันแต่อย่างที่บอกว่าผมจะเน้นไปที่เพิ่มแร่พันธุ์กับหยุดห้าเพราะว่าแค่ปล่อยตัวก็ติดแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องปล่อยตัวออกมาเยอะนะครับให้มันแบบว่าโหอ่าคืออย่างตัวหนึ่งและหนึ่งเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันน้อยมันก็เลยจำเป็นจะต้องปล่อยตัวออกมาทุกตัวเปอร์เซ็นต์น้อยหมายถึงว่าเปอร์เซ็นต์ที่จะติดปริมาณแร่หนืดหรือปริมาณตัวหนืดนะคือความสามารถติด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอ่านะครับแต่ว่า rate แต่ละตัวไม่เท่ากันโดนตีตายก็ ความสามารถก็โดนหักล้างออกไปนะครับฉะนั้นเนี่ยความสามารถมันต้องใช้เยอะหลายตัวจริงฉะนั้นเนี่ยก็ปั้นๆกันตามนั้นนะครับใครเปิดกาชาขอให้โชคดีนะให้ได้ Ranger นะครับให้ได้เกียรติตามต้องการพลาดบอสพลาดบอสมืดตอนนี้ไม่เป็นไรรอโค้ดสั่งโค้ดมืดนะครับก็เน้นย้ำไปแล้วครับโค้ดสั่งโค้ดมืดนะครับมาช่วงกลางเดือนก่อนเป็นโค้ดแสงนะครับแล้วก็ ตัวเก่ามาหมดเลยยกเว้นคริสต์มาสนะครับฉะนั้นเนี่ยก็พลาดขบวนนี้ไม่เป็นไรมาลุ้นกันขบวนหน้ารอของแจกรอของลุ้นนะครับเรียกได้ว่า มกราคมนะครับกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะครับอ่ะซึ่งมาถ้ามีทุนอยู่นะก็ไปเติมกันได้ครับแนะนำร้านเติมเกมวันนี้นะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมไว ร้อยเปอร์เซ็นต์นะเกม Ranger ลดราคาสูงสุดถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์นะทาง Ruby แล้วก็แพ็กเกจต่างๆนะครับเติมถูกเกม Ranger นะครับมีแค่ iOS นะถ้าไม่เกี่ยวกับ Ruby Android จัดได้ครับถ้าเกี่ยวปุ๊บต้องหายโฟนในแพดมาเปิดกาชากดรับ Ruby นะครับตอนนี้ปลอดภัยแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับราคาจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายครับแล้วก็รับเติมเกมอื่นๆในราคาถูกรวดเร็วด้วยนะครับอยากได้ร้านเติมเกมปลอดภัยถูกรวดเร็วครับแนะนำร้าน เอ ซี เค นะปักลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์กับใต้ description คลิปนะครับ เอ ซี เค Game Topup Center ราคาถูกปลอดภัยเติมมา ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะใครพร้อมก็รีบไปจัดได้เลยนะมาขอโชคดีนะให้ได้เงินเจอให้ได้เกียรติตามต้องการครับวันนี้ลาไปกันครับ สวัสดีครับ